ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่สำ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่สำ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัย เขตสอง เปิดสอนระดับประถมศึกษา ประเภทสถานศึกษา ขนาดผู้บริหารคือนายสำราญจงอยู่เย็น จำนวนครูมีทั้งหมด หก คน และนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสี่ คน มาตรการที่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรม ห้องเรียนสีขาว สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่น ห้องเรียนทั้งหมด สาม ห้อง ห้องเรียนสีขาวดีเด่น สาม ห้อง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สถานศึกษาได้ดำเนินงานสถานศึกษามีการดำเนินงานทำประกาศและมอบรางวัล ห้า ครั้งขึ้นไป หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ต่อบุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการได้แก่มาตรการที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ต่อบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา มาตรการที่ สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านแม่สำจัดตั้งคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ ดำเนินการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา มาตรการที่ สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านแม่สำได้มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยมีการจัดบอร์ด ป้ายนิเทศ เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน ติดเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ให้เห็นชัดเจนบริเวณทางเข้าโรงเรียนทุกช่องทาง จัดสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ในโรงเรียน มาตรการที่ สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่และแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนบ้านแม่สำได้มีการสอดแทรกเรื่องโทษและพิษภัยของบุหรี่และแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอนปกติและกิจกรรมนอกหลักสูตรโดยจัดตั้งชมรม มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดแอลกอฮอล์ นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดปลอดแอลกอฮอล์ เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ อบรม ความรู้ต่างๆ มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา ไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านแม่สำมีการติดตาม เฝ้าระวัง พฤติกรรมนักเรียนเป็นประจำ อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านแม่สำ มีการสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งสองภาคเรียน โดยใช้ฐานข้อมูลจากแบบเยี่ยมบ้าน ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก และมีการรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ซี เอ ที เอ เอส ทั้งสองภาคเรียน มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนบ้านแม่สำจัดกิจกรรมที่ประสานความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน เช่น การจัดการอบรมต้านยาเสพติด กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่สำ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมต่างๆ เป็นต้น หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านแม่สำดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม เห็นโทษของยาเสพติด และใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น การแข่งขันกีฬา อบรมคุณธรรม กิจกรรมลูกเสือ มาตรการที่สอง มาตรการด้าน ค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล สถานศึกษาได้ดำเนินงานสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว เยี่ยมบ้าน และคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ทั้งภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สองทุกคน สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอดกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สถานศึกษาได้ดำเนินงาน แบบบันทึกการคัดกรองนักเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจ สภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ ซี เอ ที เอ เอส สถานศึกษาได้ดำเนินงาน แบบรายงานระบบดูแล และติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ซี เอ ที เอ เอส ภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง มาตรการที่สาม มาตรการด้านรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนบ้านแม่สำได้นำกลยุทธ์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานศึกษามาสู่การปฏิบัติจริงอย่างจริงจังต่อเนื่อง คือกลยุทธ์ สี่ต้องสอง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน บำบัดรักษา มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน บำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อ รวมถึงการรายงานผลการดำเนินงาน สามจุดสอง สถานศึกษามี คลินิก เสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ สี่ บันทึกให้คำปรึกษา ห้า รายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้สมรัก หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูล ข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง มีตู้สมาวรักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์ม ออนไลน์ต่าง มีตู้สมาวรักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์ม ออนไลน์ต่าง สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ต่อบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ห้า รายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหาเรื่องดังกล่าวตามข้อ สี่ สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุม สอง รับสมัครนักเรียน สาม ดำเนินกิจกรรม สี่ บันทึกการจัดกิจกรรม ห้า สรุปการจัดกิจกรรม มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบาย สอง กำหนดยุทธศาสตร์ สาม กำหนดมาตรการ สี่ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับ ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีห้องปฏิบัติงาน สอง แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ สาม มีขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ บันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านแม่สำจัดทำบันทึกความร่วมมือ มือกับภาคีเครือข่าย หน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง ห้า เครือข่าย ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ตามข้อ ห้าจุดสาม โรงเรียนบ้านแม่สำได้ทำกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้ง สี่ เครือข่ายที่ได้ทำ ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม สอง กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล สาม บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล สี่ รายงานผลการดำเนินงาน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่าน ขอเชิญทุกท่านได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไป ขอบคุณค่ะ